สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ณ ปัจจุบันนะฮะทุกท่านตั้งแต่ ตั้งแต่ผมทำเตียงนอนมานะทุกท่านผมก็จะนอนอยู่ด้านนอกนี่เป็นประจำ นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าในส่วนของตัวบ้านเนี่ย ถ้าเรานอนในตัวบ้านอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทก็คือ มันร้อนนะฮะในบ้านเนี่ยมันร้อนต้องเปิดแอร์ถ้าเข้าไปนอนอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็นอนแต่อยู่ในนี่แหละทุกท่าน เออ หน้าต่างไม่ได้มีเหล็กดัดนะทุกท่าน
โอ้ยปิดไฟให้เราหน่อย่
นี คนบ้าเรานอนแล้ว
ปิดไฟให้หน่อย
นี่ทุกท่านคนบ้าก็นอนนี่เตียงห้าฟุตนะพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องเปิดไฟนั่นเราจะนอนแล้ว
เออไปนอน นะ คนบ้าเห็ดก็จะนอนแล้วนะท่าน <coughs> อ่าผมให้ เอฟ ซี ดูบ้าน บ้านที่ผมนอนแล้วก็ ทำไมผมถึงเลือกนอนอยู่ข้างนอกนะทุกท่าน นี่เห็นไหมไม่ได้มีเหล็กดัดนะทุกท่าน ไม่มีเหล็กดัดนะ เออ ทีนี้ผมจะมาพูดมาตอบคำถาม ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการช่องนัยโพธิ ชาแนลนะทุกท่าน ครับรายการดีดีมีสาระนะทุกท่าน แล้วก็เฮฮานะครับได้บุญนะครับ ได้ยิ้มนะครับได้มีความสุข ได้เป็นผู้ให้นะทุกท่าน อ่า หลังจากที่เมื่อกี้นะทุกท่านผมก็ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะว่า คือ ตัวบ้านที่ผมอยู่เนี่ย จะมีเหล็กดัดเฉพาะในตัวบ้านส่วนในตัวที่ ต่อเติมออกไปเนี่ยจะไม่มีเหล็กดัดนะทุกท่าน มี เอฟ ซี นะครับ สอบถามมาในคลิปนะฮะว่า หน้าต่างของบ้านเจรีลุงศาสตร์นะ ไม่มีเหล็กดัดนะไม่ไม่มีเหล็กดัดเหรอมันแล้วมันจะปลอดภัยไหม นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะทุกท่าน เอฟ ซี ที่ถามคำถามเนี่ย คือเป็นคำถามที่ดีนะเป็นคำถามที่ดีแล้วก็ มีเหตุผลนะทุกท่านนะครับเป็นคำถามที่ดีและมีเหตุผล นะครับ ซึ่งผม ก็ขออนุญาตตอบด้วยเหตุแล้วก็ผลเนาะนะครับ อันนี้คือไม่ได้ว่าหรืออะไรนะ เอฟ ซี ท่านอื่นที่ดูคลิปนี้ก็อย่าไปตำหนิหรือว่าว่า เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาถามท่านนี้นะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดี นะผมจะได้ออกมาอธิบายแล้วก็ตอบให้ ให้ฟังเนาะนะครับ ในกรณีนะครับ ในกรณีบ้านของเจรีหรือว่าลุงศาสตร์ นะครับ หน้าต่างไม่มีเหล็กดัดแล้วมันจะปลอดภัยไหมนะครับจะมีคนเข้าไปข่มขืนไหม นะครับ อันนี้ผมตอบเลยนะทุกท่านว่าเดิมที นะครับเดิมทีบ้านของเจรีบ้านของลุงศาสตร์ ไม่มีแม้แต่ประตูนะหน้าต่างก็ไม่มีฝาบ้านก็ไม่มี นะเจรีเนี่ยแกนอน แกนอนตามถนนหนทางนอนตามป่า ส่วนเยมอนเนี่ยแกก็นอนตามศาลานอนตาม ข้างทางบางทีแกก็ ไปนอน อยู่หน้าร้านทอง อยู่สกลนครบางทีแกก็ไปนอนอยู่ อ่าอยู่แถวๆโรงพยาบาลสกลนครแกไปนอนอยู่ตรง เอ่อตรงที่ คนเดินไปเยอะๆนะครับซึ่ง เราไม่ต้องไปพูดถึงความปลอดภัยว่าจะมีใครเข้ามาข่มขืนหรือเปล่า นะครับ อันนั้นไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดถึงนะครับส่วน โจรจะเข้ามาขโมยทรัพย์สินอะไรไหม อันนั้นก็ ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะไม่มีทรัพย์สินอะไรที่มันมีค่ามากมายนะครับท่านนอกจาก ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อพัดลมซื้อหม้อหุงข้าวซื้อกาน้ำร้อนให้เท่านั้นแหละนะฮะทุกท่านส่วนเงินทองอะไรเนี่ยเขาไม่มีหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโจรงัดเข้ามาเพื่อที่จะหวังทรัพย์สินหรือว่าหวังข่มขืนเนี่ยผมว่า มันน่าจะตัดออกได้เลยเพราะว่า ถ้าเป็นผมถ้าถ้าผมเป็นโจรนะผมก็จะไปงัดบ้านหลังที่เขาหน้าตาดีๆสวยๆดีกว่านะอันนี้ไม่ได้ว่าเขาขี้เหร่นะทุกท่านเพียงแต่ว่าวัยวัยนี้นะครับ มันมันมันเลยวัยที่จะคิดเรื่องนี้แล้วทุกท่าน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงนะทุกท่าน นะครับส่วน หน้าต่างไม่มีเหล็กดัดแล้วมันจะปลอดภัยไหมนะครับ ปลอดภัยกว่า ตอนที่อยู่เดิมๆแน่นอนนะทุกท่านเพราะว่าตอนเดิม ตอนเดิมที่เขาอยู่เนี่ย ความปลอดภัยมันก็ไม่ได้มี และมันก็ไม่มีอันตรายอะไรเพราะว่า ชาวบ้านหรือคน คนส่วนใหญ่ เขาก็ไม่มีใครจะมายุ่งด้วยอยู่แล้วนะคือ เขาก็ไม่มีใครจะมาแลกอยู่แล้วล่ะคือคือคงไม่มี ว่าง่ายชาวบ้านทั่วไปน่ะ เขาไม่มางัดบ้านหลังนี้หรอกเพราะว่าเขารู้ว่าฐานะบ้านหลังนี้เขายากจนนะฮะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย โจรอ่ะเขาก็ไม่งัดเข้ามา หรือว่าข่มขืนอะไรก็ไม่มีหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้นะครับถ้าจะงัดจริงๆอ่ะมันงัดได้ไหมมันงัดได้หมดทุกท่านต่อให้มีเหล็กดัดก็งัดได้นะครับ ไม่มีเหล็กดัด ปลอดภัยไหม การที่จะมีเหล็กดัดหรือไม่มีเหล็กดัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สถานการณ์สถานะของคนนั้นนะครับอย่างเช่น นะครับกรณีที่เป็นสาวนักศึกษามาเรียนมาฝึกงานหรืออะไรเงี้ย ควรที่จะเช่าห้องที่มีเหล็กดัด นะครับเพื่อป้องกันโจรเพื่อป้องกันขโมยหรือ ผู้ไม่หวังดีปีนเข้ามา ทำไม่ดีไม่ร้ายในช่วงค่ำคืน นะครับแต่ว่าในกรณีบ้านเจรีหรือบ้านลุงศาสตร์เนี่ย เอาตรงนะฮะถ้าผมเป็นโจรผมก็ไม่เข้ามานะครับหนึ่งทรัพย์สินไม่มีสอง อืมถ้าจะข่มขืนก็ ก็คงจะเครียดเลยแหละถ้าเข้ามาแล้ว อันนี้นะเออ เพราะฉะนั้นก็หายห่วงได้นะครับ นะถ้าจะเหมือนกรณีที่เราทำบ้านแล้วมีเหล็กดัดก็คือบ้านของสามพี่น้อง บ้านสามพี่น้องเนี่ยอะ ทำไมถึงมีเหล็กดัด บ้านของสามพี่น้องเนื่องจากเด็กเด็กทั้งสามคนเขายังเป็นเด็กอยู่ นะเป็นยังยังเป็นเยาวชนอยู่น้องเพชร น้องแพทน้องพลอยนะครับก็คือยังเด็กๆอยู่นะครับซึ่งเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย นะอาจจะมีคนกินเหล้าเมายามาแล้วหวังจะข่มขืนเพราะนั้นควรที่จะมีเหล็กดัดผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เลยส่งเหล็กดัดมาให้ ติดนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ดูเป็นเคสเคสไป นะไม่ใช่จะใส่เหล็กดัดทุกทุกหลัง โดยที่ไม่ไม่ได้คิดแล้วก็ไตร่ตรองนะท่านก็คิดแล้วก็วิเคราะห์อย่างดีแล้วท่านถึงได้ส่งมาเฉพาะบ้านของสามพี่น้อง แล้วก็การที่จะเอาหน้าต่างที่มีเหล็กดัดมันราคาสูง นะ ราคามันสูงมากนะทุกท่าน ตอนที่ผมซื้อทำบ้านผมเนี่ยราคาเฉพาะหน้าต่างที่มันมีเหล็กดัดนะ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะนะทุกท่านนี่เหมือนบ้านผมเนี่ย มีมีเหล็กดัดแล้วก็มีลวดลายด้วยนะครับราคาแพงมาก แพงกว่าหน้าต่างที่ไม่มีเหล็กดัดนะครับ เป็นเท่าตัวนะทุกท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุนะทุกท่าน คือเอาแค่ป้องกันงูนะครับป้องกัน คนไม่ให้เข้า นะแต่ถ้าจะป้องกันคนทุบ หรือคนจะปีนเข้าเนี่ยต่อให้มีเหล็กดัดก็เข้าได้ นะผมยกตัวอย่างถ้าผมจะเข้าบ้านหลังนี้ผมไม่ต้องมีกุญแจเลยก็ได้ นะ มันจะยากอะไรล่ะเนี่ยเป็น บ้านกระจกเนี้ยอะสมมุตินะนี่ เป็นบ้านกระจกเนี่ยตีนถีบมันก็แตกแล้วนี่ เออ ปาหินใส่มันก็แตกแล้วก็เดินเข้าได้เลย นะครับแค่นั้นมีเหล็กดัดก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับ เหมือนบ้านที่เราไปทำเนี่ย ถ้าจะเข้าจริงๆนะ เอาไม้หน้าสามฟาด นะครับ ฟาดทีทีเดียวตรงกระจกด้านหน้าก็แตกแล้ว หรือไม่ก็ ฟาดตรงไม้ไม้ฝาก็แตกแล้วนะทุกท่าน แตกก็เดินเข้าได้เลย นะครับ เอออย่าลืมนะว่าบ้านที่เราทำเนี่ยเป็นบ้านไม้ฝาซึ่ง ถ้าจะทุบเข้าไปจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงมาอะไรมหาศาลเลยแค่เอาไม้ไปฟาดตรงไม้ไม้ฝามันก็แตกแล้ว มันก็เดินเข้าได้แล้วนะท่านไม้ฝาไม่ได้มีความ อ่าทนต่อการกระแทกนะทุกท่านแต่ไม้ฝาเนี่ยมันทนต่อแดดทนต่อฝนทนต่อการปลวกกิน อ่าแล้วก็ ทนมอดไม่เจาะมอดไม่กิน แต่มันทนในลักษณะแบบนั้นนะแต่มันไม่ได้ทนแรงกระแทกนะทุกท่าน เออถ้าจะให้ทนแรงกระแทกเนี่ยแนะนำเอาแผ่นปูพื้นไปทำฝาผนังเลย รับรองนะครับทุบยังไงก็ไม่แตก เอาแผ่นสิบหกมิลนะแล้วก็สานเหล็กหนาๆสานเหล็กทีๆหน่อย นะแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือ ก่อด้วยปูนไปเลยก่อด้วยปูนหนาๆไปเลย นะครับรับรองอย่างนั้นอ่ะทุบถามว่าทุบก็แตกไหมก็แตกอยู่นะถ้าทุบอ่ะ เอาค้อนค้อนตีมาอันนึงทุบก็แตกแล้วปูนอ่ะปูนที่เขาก่อฉาบเนี่ย ไม่งั้นผมจะทุบอะไรได้ง่ายๆบ่ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะป้องกันโจรเลยนะ นะครับถ้าจะเอาป้องกันโจรเลยอ่ะ ต้อง ต้องทำเหมือนพวกธนาคารอะไรเงี้ย เสริมเหล็กกล้านะเหล็กกล้าตรงไปตรงด้านด้านใน ก่อนที่จะก่ออิฐบล็อกนะเขาจะมีเหล็กกล้าป้องกันป้องกันคนทุบหรือว่าเจาะทะลุ นะทุกท่านเออ เพราะเหล็กกล้าเนี่ยมันตัดค่อนข้างยากแต่ก็ตัดได้อยู่นะ เหล็กกล้าก็เป็นจะจะเป็นเหล็กแหนบของรถยนต์ที่เขาใช้ทำแหนบทำอะไรแบบนั้นเขาเรียกว่าเหล็กกล้าเหล็กแข็ง นะเหล็กที่เขาชุบแข็งแล้วนะทุกท่าน เออนั่นแหละเขาเรียกว่าเหล็กกล้ามันตัดยากนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามนี้นะผมก็ขออนุญาตตอบ คร่าวๆก็คือ มีอ่าไม่มีเหล็กดัดแล้วมันจะปลอดภัยไหมคำตอบก็คือไม่ปลอดภัยนะท่าน นะไม่ปลอดภัยสำหรับโจรที่จะทุบเข้ามานะครับ เออเวลากลางคืน จะนอนเปิดหน้าต่างก็เปิดได้เพราะมี ตะแกรงสำหรับกันยุงอยู่นะครับตะแกรงสำหรับกันยุงอยู่แล้วก็เปิดบานสไลด์ได้ นะครับเออ เพราะฉะนั้นก็ หายห่วงนะทุกท่าน คงไม่มีใครจะปีนเข้าหรอกนะหรือว่าคงไม่มีใครจะมาทำร้ายอะไรหรอกนะเพราะว่าเดิมทีเขาก็อยู่อย่างนั้นมาตั้ง ตั้งไม่รู้กี่ปีนะ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้ข้อนี้นะทุกท่าน แล้วก็ จะปูกระเบื้องไหมนะฮะจะปูกระเบื้องไหมผมก็ ขออนุญาตตอบเนาะ ว่าอาจกระเบื้องเนี่ยผมว่าจะปูพร้อมๆกันทั้งสองหลังจะได้ทำงานปูนทีเดียวพร้อมกัน นะครับเออแล้วก็ มีอะไรอีกคำถามที่ เอฟ ซี ถาม เอ่อ ประตูอย่าลืมใส่หูช้างนะ ตัวล็อกประตูเวลาออกจากบ้าน ผมลืมซื้อมาทุกท่านนะผมลืมซื้อมาตอนนี้ผมสั่งซื้อมาแล้ว นะผมสั่งสั่งออนไลน์เอาผมสั่งมากี่ตัวรู้ไหม ผมสั่งมาน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบคู่ เอาไว้ทำบ้านหลายๆหลังเลย แล้วก็กลอนล็อกประตูผมสั่งมาหนึ่งลัง หนึ่งแพ็คหนึ่งกล่อง เอาไว้ทำบ้านหลังต่อต่อไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าสั่งอันเดียวเนี่ยมัน มันสั่งอันเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันห้าบาทนี่แหละ นะเราไปซื้ออยู่ที่ร้าน เอ่อหน้าร้านเนี่ยมัน ตัวละสามสิบบาทพอไปสั่งซื้อออนไลน์ตัวละห้าบาทหกบาท นะครับผมก็เลยสั่งซื้อมากล่องหนึ่งร้อยกว่าบาทนะก็มันก็ได้ถูกลงอีก ผมก็เลยเอาหนึ่งกล่องนะครับ ส่วนหูช้างเนี่ยไม่ได้เอาหนึ่งกล่องเอาประมาณยี่สิบตัวยี่สิบคู่ นะครับประมาณสี่สิบตัวนะ โดยประมาณ เออแล้วก็ เอ่อ บ้าน ที่เราทำวันนี้เนี่ยคือ เหลือนิดๆหน่อยๆอาจจะทาสีทาสีประตู แล้วก็ ทาสีประตูแล้วก็ อะไรอีกอะเหลือปูปูกระเบื้องเนาะปูกระเบื้องอาจจะรอปูพร้อมกัน นะครับ อืม แล้วมีคำถามอะไรอีกนะผมจำไม่ได้ มีมีหลายอย่างอยู่ที่ถามมาจำไม่ได้นะทุกท่าน เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมอันไหนที่ผม อยากจะตอบเดี๋ยวผมก็ทำมาทำคลิปตอบหรือไม่อันไหนที่ตอบได้และเข้าใจง่ายผมก็จะตอบในคอมเมนต์ไปเลย นะ ก็ ไขข้อสงสัยนะทุกท่านว่าทำไม บ้านหลังนี้อ๋อแล้ว เอฟ ซี จะถามว่าแล้วมันจะมีเตียงนอนเตียงอะไรไหมเนาะ นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่า บ้านทั้งสองหลังเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้งบเยอะมาก แล้วก็ไม่เคยทำบ้านสองหลังพร้อมกันทีเดียว นะอันนี้เป็นเคสแรกเนี่ยที่ทำสองหลังพร้อมกันซึ่งมันต้องใช้งบเยอะ นะครับ จะได้เตียงนอนไหม หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับงบประมาณว่ามันจะเหลือพอให้ซื้อแผ่นไม้ ไม้อัดเนี่ยมาทำเตียงให้ไหมนะครับเพราะว่าการทำเตียงนอนเนี่ย ผมคิดว่าเราควรเอาแผ่นไม้อัดมาทำ นะเนื่องจากมันเรียบนะถ้าเราเอาแผ่นเอาเตียงนอนทำด้วยไม้ไผ่เนี่ย มันจะ เอ่อมันจะตะปูมันจะกระเด้งขึ้นในอนาคต นะครับแล้วก็จะไปแทงหลังเวลาเรานอน นะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะมอดเจาะนะท่าน เออว่าง่ายๆ เตียงไม้ไผ่เนี่ยผม กิกะเอาไว้ไม่เกินสิบปีใช้แบบทนโคตรทนไม้โคตรดี ไม่เกินสิบปี นะครับพังนะท่านเตียงไม้ไผ่นะ แต่ที่ผมซื้อมาตอนที่อยู่กกอกเนี่ย ใช้มาประมาณตั้งแต่ตอนอยู่กกอกจนถึงวันนี้ก็ยังอยู่นะเตียงไม้ไผ่ผมก็ยังเอาใช้งานอยู่ นะครับก็นานอยู่นะแต่ผมคิดว่าน่าไม่เกินสิบปีหรอก นะครับน่าจะไม่เกินสิบปีถ้าอยู่ในร่มในอะไรนะนะครับถ้าตากฝนก็ไม่เกินปีนึง ถ้าตากฝนตากแดดก็ไม่เกินปีนึงนะพัง นะครับ เออ เพราะนั้นเตียงนอนจะมีหรือไม่มีนะขึ้นอยู่กับงบประมาณนะท่าน นะครับพอเราต้องเดินไฟนะครับ ต้องเดินไฟเราก็ต้องซื้อ กระจุกกระจิกโน่นนี่นั่นอีกนะ เออหลายอย่างหลายอย่างอยู่ทุกท่าน อ่ะก็ชัดเจนทุกเรื่องเนาะอยากรู้อยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้ผมยินดีตอบนะทุกท่านอันนี้ไม่นี่ไม่ใช่เป็นการดราม่าหรือไม่ใช่เป็นการตำหนิ เอฟ ซี ที่เป็นเป็นคนคอมเมนต์ถามมาเป็นคำถามที่ดีแล้วก็ ผมออกมาอธิบายนะให้ เอฟ ซี ได้เห็นภาพนะครับไม่ใช่เป็นการ สร้างความเกลียดชังให้กับ เอฟ ซี หรือ คนที่คอมเมนต์มานะท่านซึ่งเป็นคำถามที่ดีนะผมสนับสนุนให้ถามนะเยอะๆนะครับถามหลายๆอย่างที่สงสัยถามได้นะฮะ ผมออกมาตอบนะทุกท่านนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ